English for Student Book 3 Lesson Seven บทที่7 Lesson 7บทที่7 Classroom ห้องเรียน Classroom ห้องเรียน Blackboard กระดานดำ Blackboard กระดานดำ Picture รูปภาพ Picture รูปภาพ Map แผนที่ Map แผนที่ Clock นาฬิกา Clock นาฬิกาแ h a ์ r เก้าอี้ แชร์เก้าอี้เดสก์โตเรียนเดสก์โต๊ะเรียนเท็บเล็ต๊ะเท็บเล็ต๊ตเพนปากกาเพนปากกาพีนซิลดินสอเพีนซิลดินสอโน้ตบุ๊กสมุดโน้ตบุ๊กสมุดบรูมไม้กวาดบรูมไม้กวาดวินโดว์หน้าต่างวินโดว์หน้าต่าง ดอประตูดอประตูอิเลเซอร์อยางลบอิเลเซอร์อยางลบแวร์ที่ไหนแว์ที่ไหนอินในอินในออนบนออนบนอ,อันเดอร์ใต้อันเดอร์อต้อ,อินฟอนทอฟข้างหน้าอินฟอนทอฟข้างหน้าบีไฮข้างหลัง บีไฮข้างหลังบีทวีนระวางบีทวีนระวาง fan, อิเล็กทริกแฟนพัดลมอิเล็กทริกแฟนพัดลมเซอลิงเพดานเซอลิงเพดานโรแถวโรแถว